อ๋อสวัสดีครับพี่น้องครับผมสำหรับวันนี้นะครับหลังจากที่เมื่อวานเนี้เราต่อกันเสร็จเรียบร้อยนะครับกับ Beast Liger ครับจากภาค Zoids Wild Zero นะครับวันนี้ครับเราจะมารีวิวกันครับว่าเจ้า Beast Liger ตัวนี้นะครับสามารถทำอะไรได้บ้าง ลูกเล่นเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เนื้อเรื่องของมันครับเป็นมายังไงนะครับในเรื่องเพราะฉะนั้นแล้วครับเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าครับกับซอยจากซอยด์ไวลด์ซีโร่ Beast Liger นะครับผมโอเคก่อนอื่นครับมาดูที่กล่องกันก่อนนะครับส่วนกล่องครับต้องบอกว่า เท่มากนะครับ เป็น Beast Liger แบบทำสีแล้วติด decal เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งอลังการงานสร้างมากนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าฉากกล่องของซอยเนี่ยทำออกมาได้สวยจริงๆ แล้วก็มีเอกลักษณ์ครับ คือเขาจะใช้เป็นตัวหุ่นใช่ไหมครับ แบบของเล่นจริงเลยวางเอาไว้ทำสีอะไรเรียบร้อยแล้วจัดฉากข้างหลังให้ดูอยู่เหมือนกับในสนามรบนะครับ แบบนี้เนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้ว ซึ่งบอกว่าเป็นอะไรที่เท่มากๆนะครับตั้งแต่ตอนนี้ถึงตอนนั้นเลย ยอดเยี่ยมจริงๆครับซึ่ง Beast Liger ครับขนาดคือ1:35นะครับก็จะใหญ่กว่ากันดั้มสักเล็กน้อย ไม่เล็กครับ ใหญ่ค่อนข้างใหญ่เลย แล้วก็ต้องใช้แบตเตอรี่ AAA 1 ก้อนนะครับในการทำให้หุ่นเนี่ยสามารถขยับได้ เนื่องจาก Beast Liger ของเราครับเป็นซอยแบบใช้ถ่านนะครับผมโอเคข้างๆครับก็จะบอกความเป็นมาคร่าวๆนะครับเป็นภาษาญี่ปุ่น ซึ่ง ผมก็อ่านไม่ออกนะครับเพราะงั้นข้ามไป อีกฝั่งหนึ่งครับก็จะบอกลูกเล่นครับโอเค Beast Liger นะครับต้องต่อแบบก่อนเป็นส่วนโครงแล้วก็ติดเกาะเข้าไป แล้วก็มีท่าเป็น Evo Blast 2 อันนะครับผมก็คือ Beast of Call แล้วก็ Beast of Call Break นะครับผมสามารถเดินได้ครับ สามารถขยับ ชิ้นส่วนได้เล็กน้อยนะครับผมแล้วก็ข้างหลังครับจะบอกสเปคครับ ซึ่ง ต้องบอกกันนะครับว่าสเปคนี้ค่อนข้างโกงเลยทีเดียวนะครับแล้วก็แต่ละอย่างเนี่ยในตัวมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือตรงจุดนี้ครับตรงจุดนี้นี่น่าสนใจมากผมไปหาข้อมูลมาครับ มันคือเหมือนกับเป็น plan สำหรับที่ว่า Beast Liger เนี่ยสามารถพัฒนาร่างเป็นอีกร่างหนึ่งต่อไปได้เรื่อยๆครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมโทมี่ไม่ได้ออกของเล่นมา แต่ว่าถ้าออกมาเนี่ยต่อเป็นตัวที่น่าสนใจมากนะครับ แต่น่าเสียดายที่ซอย Y Zero เนี่ยจบไปแล้วนะครับผม แบบนี้แล้วก็ตรงนี้จะบอกในเรื่องของซอย Y นะครับ แล้วก็ อันนี้ครับเป็นฉากซึ่งเท่มากนะครับ เราเห็น Beast Liger เนี่ยอยู่ บนซากปรักหักพังนะครับ แล้วก็เปิดท่าไม้ตาย Evo Blast ขั้น 2 เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็บอกว่าเป็นฉากที่โทมี่ทำเองหมดนะครับ หุ่นก็คือหุ่นของจริงเลย สวยมากๆนะครับ ตรงจุดนี้โอเคครับ เราดูในส่วนของกล่องเรียบร้อยแล้ว เรามาดูตัวของเล่นกันดีกว่าครับกับ Beast Liger นะครับ ซึ่ง ต้องบอกนะครับว่า ต่อออกมาตรงนี้ครับ ยอดเยี่ยมมากๆครับ รายละเอียดตามตัวตามจุดต่างๆครับ การแยกสีครับ แล้วก็จุดที่แบบเราเห็นนะครับ มันคือยอดเยี่ยมมากครับ ชิ้นส่วนแต่ละชิ้นครับ เป็นชิ้นส่วนที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ แต่ว่ารายละเอียดต่างๆครับ มันจะเป็นส่วนท่อ ส่วน เนี่ยครับ ส่วนแยกสีอะไรแบบนี้ครับทำออกมาได้ดีจริงๆ ซึ่งตัวนี้นะครับทั้งตัวไม่มีสติกเกอร์เลย แม้แต่ชิ้นเดียวนะครับ ถ้าจะติดเพิ่มก็คือติดเป็นลาย decal อย่างเดียว ตรงจุดนี้ยอดเยี่ยมมากนะครับผม ทั้งตัวเป็นแบบนี้นะครับ ข้างล่างเป็นที่ใส่ฐานนะครับ สวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงนี้แต่เรายังไม่เปิดกันนะครับ ซึ่งตอนนี้เลยถามว่า Beast Liger นะครับทำอะไรได้บ้าง Beast Liger ครับเป็นร่างพัฒนาขั้นต่อนะครับจาก Wild Liger จากภาคซอย Y แต่ว่าไม่ได้มีความเชื่อมโยงกันแต่อย่างใดนะครับทั้งสองตัวนี้ ซึ่ง Beast Liger ครับจะเป็นพระเอกหุ่นพระเอกของภาคซอย Y Zero นะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในตัวที่เป็นสายไลเกอร์เพราะงั้นเนี่ยความแข็งแกร่งไม่ธรรมดาครับแต่ตอนแรกๆครับ Beast Liger ยังไม่เชื่อใจพระเอกของเราเท่าไหร่ก็เลยยังไม่ได้ให้พลังมากเท่านั้นนะครับแต่ว่าพอเริ่มสู้กันไปเรื่อยๆครับก็เริ่มแสดงพลังที่แท้จริงออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับจนกลายว่า Beast Liger ครับเป็นหนึ่งในซอยที่แข็งแกร่งมากๆตัวหนึ่งของฝั่ง Rebellion เลยนะครับถ้าผมจำชื่อฝั่งไม่ผิดนะ แบบนี้นะครับ ส่วนอาวุธของ Beast Liger ครับอย่างแรกเลยครับส่วนหางตรงนี้เนี่ยครับสามารถขยับขึ้นลงได้นะหางตรงนี้ครับเป็นอาวุธที่สามารถใช้ฟันได้นะครับเรารู้แค่นั้นอาจจะมี booster เร่งความเร็วเล็กน้อยนะครับอันนี้ผมจำไม่ได้แล้วส่วนเคียวตรงนี้ครับไม่ใช่เคียวสิเหมือนกับแผงตรงนี้4แผงนะครับทั้งหมดของขา4ข้างจะไม่สลับการเร่งความเร็วครับแล้วก็เหมือนกับเร่งพลังนะครับของหุ่นขึ้นเวลาเปิดท่า Elbow Blast นะครับผมแบบนี้แล้วก็สองกรงเล็บครับแน่นอนเป็นกรงเล็บที่สามารถใช้ขย้ำได้นะครับซึ่งทั้ง4อันสามารถขยับขึ้นลงได้หมดนะครับผมแบบนี้แล้วก็อาวุธอีกอันหนึ่งคือเขี้ยวนะครับซึ่งสามารถใช้ตะปบหรือกัดอีกฝ่ายได้เลยโดยที่ Beast Liger ครับคือไลเกอร์เป็นลูกผสมของสิงโตแล้วก็เสือนะครับทำให้มีพลังของทั้งสองอย่างอยู่เข้าด้วยกันมีทั้งความเร็วของเสือแล้วก็แรงของสิงโตนะครับนี่คือไลเกอร์ที่เป็นลูกผสมของเสือและสิงโตนะครับซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีจริงๆนะครับ แบบนี้แล้วก็แน่นอนครับ อาวุธหลักคือข้างหลังตรงนี้ครับมีชื่อว่าทาเทกามิคอลนะครับเป็นอาวุธของ Beast Liger ที่จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อสายสามารถของคนขับครับแล้วก็ Beast Liger ครับขึ้นถึงจุดสูงสุดซึ่งแน่นอนว่าตอนสามารถใช้พลังครับก็ต้องตะโกนว่า ชินกะไคโฮเอลโวบราสโตและตรงนี้ก็จะขึ้นมาครับหนึ่งทีชึบฟิงแบบนี้นะครับอันนี้คือท่าขั้นแรกครับเป็นชินกะไค เอลโวบาสขั้นที่1นะครับมีท่าชื่อว่า Beast of Claw นะครับคือท่าที่ไวไลเกอร์เนี่ยถ้าเข้าไปฟันทีเดียวนะครับผมทีนี้ครับถ้าเกิดยังสู้ไม่ได้ครับเราก็ต้องใช้ขั้น2นะครับชินกะไคโฮเอลโวบาสโตไดนิดันนะครับก็จะดันในส่วนของ เจ้าดาบตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะครับกลายเป็นทาเทกามิคอลโกนะครับผมและท่าไม้ตายครับก็จะเปลี่ยนกลายเป็น Beast of Claw Break ก็จะเป็นท่าที่พุ่งเข้าไปนะครับแล้วก็ใช้ดาบอันนี้ฟันผ่าลงมาเลยนะครับเป็นท่าที่แรงมากๆนะครับเจ้าท่า Beast of Claw Break ตรงนี้นะครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่าอลังการมากนะครับในเรื่องเนี่ยโดยที่ Beast Liger ครับจะเป็นซอยหุ่นพระเอกนะครับตัวแรกๆเลยที่จริงๆตัวแรกคือ Wild Liger นะที่ท่าไม้ตายครับคือท่าที่ติดอยู่ข้างหลังบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยพี่มูราสเมะไลเกอร์ไม่ใช่หรอที่มีตัวแรกตัวมูราสเมะไลเกอร์ครับจริงๆมันติดข้างหลังก็จริงแต่เวลาใช้ท่าครับหันไปข้างๆแล้วค่อยฟันแต่ว่า Beast Liger กับ Wild Liger เนี่ยครับคือ2ตัวแรกเลยที่ดาบอยู่บนหัวแล้วกระโจนฟันแบบนี้นะครับถ้าผมไม่ลืมตัวอะไรไปนะครับผม แบบนี้ ซึ่งบอกว่าอันนี้ครับเท่มาก แต่ว่าถ้าเกิดไม่มีการเปิดสวิตช์ครับ Beast Liger ของเราจะขยับได้แค่ส่วนหาง ส่วนหัวขึ้นลงเล็กน้อย แล้วก็ในส่วนของตัวนี้เท่านั้นนะครับ ทีนี้เราเก็บไปก่อน ชึบชึบเพราะว่าลูกเล่นหลักของ Beast Liger เนี่ยจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราทำการเปิดสวิตช์มันนะครับแต่เดี๋ยวผมอธิบายกิมมิคสักเล็กน้อยครับว่าเปิดสวิตช์แล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ อย่างแรกครับเมื่อวิ่งไปเนี่ยไกตรงนี้จะเลื่อนออกฟึบทำให้ดาบเด้งขึ้นมาขั้นแรก แล้วก็เมื่อเดินต่อไปเรื่อยๆครับจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยจะมีเดือยนิดนึงเนอะแล้วตรงนี้จะมีเดือยเพิ่ม ตรงนี้ครับถ้าเกิดมันกระแทกครั้งที่2นะครับดาบทาเรกามิคอโกจะกระเด้งออกมานะครับ อันนี้เนี่ยคือลูกเล่น 2 ขั้นที่เป็น Evo Blast 2รูปแบบนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้ว เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยดีกว่าครับว่า Beast Liger ของผมครับจะสามารถเดินได้หรือเปล่านะครับลุยเลย โอเค เดินได้Evo Blast ขั้นหนึ่งแล้วนะครับ ยังไม่ติด โอ้ นี่นะครับ ต้องบอกว่า เป็น Evo Blast 2ขั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เท่จริงๆ แล้วก็หัวขยับขึ้นลงแบบนี้ครับ ค่อยกัดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าแผงคอครับ มีการขยับขึ้นลงเรื่อยๆ ตามแรงใช่ไหมครับ อันนี้นะครับก็คือซอยนะครับ ตอนกำลังเดินอยู่ ซึ่ง ต้องบอกนะครับว่านี่คือ ครั้งแรกของผมนะครับ ที่ สามารถต่อซอยแบบใส่ถ่านนะครับ แล้วทำให้มันสามารถวิ่งได้เดินได้จริงๆนะครับ เป็นเวลากว่า 20 ปีนะครับ ที่ไม่เคยได้สัมผัสสิ่งนี้นะครับ ในที่สุดผมก็รู้นะครับว่าถ้าซอยเปิดสวิตช์แล้วเดินจะเป็นยังไง นะครับ เพราะงั้น ขออีกรอบหนึ่ง นะครับชึบ ไปเลย Beast Liger Evo Blaster แล้วก็อีกรอบหนึ่ง Beast of Call Breaker นี่นะครับ โอเค ยอดเยี่ยมจริงๆ Beast Liger อ๋อแป๊บหนึ่งต้องเปิดทีนิดนึงสิ โอเค เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ต้องบอกว่าเท่มากนะครับกับ Beast Liger ตัวนี้ รวมถึงตอนเดินเนี่ย ก็เราก็เห็นชัดๆนะครับว่ากางอาวุธออกมาจริงๆครับ ซึ่ง เป็นอะไรที่ค่อนข้างให้ความรู้สึกที่แบบ มันเท่ครับ มันเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆ แต่เรารู้สึกว่าแบบมันเจ๋งอะครับ แบบสามารถวิ่งไปกางอาวุธไปแถมยังฟันแบบนี้ได้ครับ มันอาจจะเป็นกิมมิคที่เรารู้สึกแบบนิดเดียวเองเนอะแต่มันให้ความรู้สึกดีอย่างไม่น่าเชื่อครับ การที่เราได้เห็นซอยวิ่ง แล้วก็เอาดาบฟัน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 แบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยครับ มันอาจจะไม่ได้วิ่งเร็วมาก มันอาจจะไม่แบบเจ๋งสุดๆแบบยิง beam อะไรแบบนี้ได้ครับ แต่นี่แหละครับมันคือสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันยอดเยี่ยมจริงๆครับ กับซอย Y0 นะครับ ในส่วนของตัว Beast Liger นะครับผมแต่ว่า ยอดเยี่ยมมากครับ แล้วก็เป็นซอยตัวแรกด้วยครับที่ผมต่อสำเร็จเสร็จสิ้นสมบูรณ์แบบแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นซอยไม่ใช่ซอยไขลานนะ เป็นซอยแบบใส่ถ่านนะครับผม โอเคครับนั่นนะครับ ก็คือการรีวิวประจำวันนี้ครับ กับ Beast Liger นะครับจากภาค ซอยด์ไวลด์ Zero นะครับซึ่งต่อว่าเท่มากนะครับและลูกเล่นเนี่ยก็ถือว่าเจ๋งมากๆด้วยนะครับสามารถกางดาบออกมาได้เลยแถมยังสามารถกางดาบได้ถึง 2 ขั้นด้วยกันนะครับทำให้สามารถใช้ท่าไม้ตายสุดยอดเพิ่มขึ้นมาได้นะครับยอดเยี่ยมสุดเลย ซึ่งถ้าเกิดใครชอบวิดีโอนะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย